ตะลุมบอลครับ มาครับผม ลงมา เฮ้ <laughs> เฮ้ยเป็นโค้กมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละ โอ้โหโหเฟนเลีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไม่ไหวนะไม่ไหวนะเปลืองกระสุนนะ โอ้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  มาเห็นไหมมัน นี่เองก็ไม่อยากยิงเฟนเลียเหมือนกันใช่ไหม มาครับ โว้โอ้โว้นี่ก็เฟนเลีย โอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ยแต่ลุมบอลใช้เฟนเลีย มันก็ติดอะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอ้ โลกขึ้นจังเลยว่ะ เฮ้ย ไม่ไหวนะเนี่ย อ้าวอ้าวปืนลำโพงจะไปรอดไหมล่ะ ไปหาตัวอื่นดีกว่า ตามมาไหมเนี่ย <laughs> ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน โอเคล็อกเสร็จก็ไป นะครับผมเราไม่ต้องหาตัวหลอยๆดีกว่า เอาไปก่อนเลย อุ้ยสกายรอดเหรอเฮ้ยเฮ้ยเชลเชลเชล อู้เต็มแล้วว่ะเฮ้ย <laughs> โว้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  Amplify เต็มแล้ว จัดไปรัวรัวลูกวู้วู้วู้โอ้โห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 เรียบร้อย1 kill เว้ย kill แรกสกายรอดครับผม จะต้านทานอยู่หรือ เปล่าเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาขโมยอย่ามาขโมยอ้าว บึ้มกลางอากาศเลย หาปีหาปีเฮ้ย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  เอาไปก่อนเลยครับผมไซเรนนะไอ้เครปีนะ เฮ้ยยิงโดนไหมเอาสิเอาสิโอ้โห เสร็จพี่เรียบร้อยที่เพิ่งคิวไป นะครับผมไปตัวไกลๆเนี่ยเราต้องคอยยิงเอา damage หัวนานไง โอ้ยโอ้ย บ้าบอที่สุด มา เดี๋ยวก่อนนะแต่ว่าแบบเฮ้ยมันเจาะโล่แรงมากเลยว่ะ โอเคโอเคตัวนี้ดีกว่า ยองยอง โอ้โอโอ้โอ มาครับผม เอาไปก่อนเลย ถึงไหมอ่ะ โอเคมา ว้าวเฮ้ยเฮ้ย โอเคสบายใจครับผมคือเลขหนึ่งก็สบายใจ เอา เนี่ยเราก็ตอบไปเรื่อย เออ อ่ะมา น่ากลัวเนี่ย <laughs> เอาพี่เนี่ยโอ้ยไม่แบบมันเจาะโล่อะ แม้ว่าโล่เราจะ190,000ก็ตาม <laughs> เราต้องหลอยครับ ได้ไหมเรียบร้อยเอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาครับผม เอาไปไอตัวเล็กสู้ๆ เราก็หลบอยู่ข้างหลังได้นะโอ้โหโอ้โหโถนึกว่ายิงนู่นอยู่ เดี๋ยวก่อนโล่นะ โอ้ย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 อย่าพึ่งนะอย่านะเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> จะมาลอยพี่เลยไอ้น้อง โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลาไปก่อนครับ นั่นไงมันบินแล้วเอาแล้วเอาแล้วมันจ้องคืนแล้ว <laughs> เฮ้ยหลบก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มานั่นไงโอ้โหซ้ายมาอีก อุ้ยหลบโยนไปได้ไหมเนี่ยโอ้ยโถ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 ยเดี๋ยวก่อน จากซ้ายจากขวาเสร็จพี่ไปเสร็จพี่ว้าว เฮ้ย เดี๋ยวเด้ ฮิวก่อนครับ เรียบร้อยเรียบร้อยก็ไหลกันไป โอ้ แหม อะไรในหมวดนี่แบบอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ หัวร้อนเครียดเลยละเครียดเลยไม่ค่อยเข้ามาเล่นเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยฮอก เดี๋ยวก่อนสิฮอก เฮ้ยเขาเล่นกันสองคนเหรอเดี๋ยวขอแจมด้วย แจมน้อย จะถึงไหมอะไม่โดนว่ะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเจ้าเนี่ยนี่เนี่ยไอเนี่ยไอฮาปี้นี่ตัวเดียวแหละเนี่ยเฮ้ยอุ้ยเอาไปแล้วเอาไปแล้วแต่ยังไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้นนะ โว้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 เอาไปเลยโอ้โหมันเด้งอีกแล้วว้าย เฮ้ย มันเด้งอีกรอบอ่ะ โอ้ตายตายตาย มาครับ เอาตัวไหนดีวะเนี่ยไอ้ฮาปี้ไม่อยากจะไปยุ่งกับมันเลยเจาะแรงเหลือเกิน เอายังไงดีอะ ไป โดนด้วยโดนด้วยโดนด้วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมันเขาจะเข้าระยะปืนมันแล้วเว้ยเฮ้ย ได้ไหมเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วมันขึ้นแล้ว โถดูยิงมันล็อกเอง <gasps> ดีเฟกแรงเหลือเกิน โอ้ยเฮ้ยจะทันไหมอ่ะจะทันไหมอ่ะเอาไปก่อนดีเผื่อฟุกได้ เฮ้ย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 ได้ด้วย <laughs> นี่ไง <laughs> เฮ้ยหลอยหลอยใช้ลูกหลอยด้วย หลบก่อนแล้วหลบก่อนแล้วท่าทางจะหัวร้อนแล้ว <laughs> โอ้ยโอ้ยโอเคโอเคเราต้องเดินแนบๆก่อน เดินล็อกกำแพง <laughs> เดี๋ยวกันเลาะไป เกินระยะ เออตัวนี้ครับผมรอก่อนนะ2 1เอาไปเลยโดนไม้ได้ไหม เฮ้ยไททันแน่เลยว่ะ ไททันหรือเปล่า แหมเราก็ต้องแบบหลอยๆหน่อยดิ เอ้ยโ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 อ้ย เฮ้ยมันมีแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาลูกขึ้นมาแล้ว โอ้ยมาครับ400 400เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสร็จมันแน่เลยเสร็จมันแน่ เดี๋ยวก่อนเอาลูกไปกิน ฮะฮะฮะ โอเค คิดเหรอคิดเหรอ <laughs> เอาเจงเด้ คิดเหรอให้อยู่หลีกไหลอ่ะ จัดไปลูกอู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  ก่อนนะ โอ้ลูชาดอครับ ลูชาดอใช้ปืนบรายด้วยนะใช้ดัตเลอร์นะ อุ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอเค เดี๋ยวก่อนเราต้องยังไงดีวะเนี่ย มันหลบอยู่ข้างหลังเว้ย ไม่โดนไม่โดน เข้าไปเอาไปดักฝั่งนี้ครับ ไล่ตอนมันออกมา นี่นี่นี่จะแอบเหรอโดนคุณขาวหยอดลงรู <laughs> ว้าว แน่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 มันแหลกนะโอ้โหโผล่มานี่เลยเดี๋ยวก่อนหนีสิจ้า What โอเคดีนะเราใช้ความเร็วให้เป็นประโยชน์ ไปครับ ค่อยๆตอดไป ตัวอะไรเฮ้ยเชลเหรอ เอา โอ้ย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  นี่โล่ก็แตกสิครับโล่ก็แตกสิครับ หัวระเบิดนะ โว้โอ้โหระเบิดแรงมาก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแหละมีคนมาแจมด้วยเนี่ยเฮ้ยปืนแดงอีก เดี๋ยวก่อนเด้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เนี่ยเขาสู้กันสอง เฮ้ยไม่ยอมเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะอุ้ยเขาเก็บอุ้ยที่สองเลยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ดูชาดอเดี๋ยวก่อนอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไล่เก็บตัวนี้แทนได้ไหมถ้าเกิดเราเก็บตัวนี้ได้เราก็ อุ้ย เรปีเหรอ นั่นนะไอ้ลูชาดอเลือดเหลือตึ้งหนึ่ง เนี่ยเราไล่เก็บตัวนี้จะ work กว่าไหมอะ โอเค อีก30 วิเว้ยเฮ้ย เสร็จเสร็จเสร็จ เรียบร้อย <laughs> ขึ้นที่หนึ่งเหมือนเดิมไม่ หัวร้อนดิมันมาแล้วมันมาแล้วใส่กาอากาศเลยไหมเอ้ย อย่างนี้ก็ไม่รอดสิครับ <laughs> ย้ำย้ำ อ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้ก็แบบสบายใจ <laughs> โอ้4 3 2 1โอลา <laughs> เสร็จพี่ไอ้น้อง โอเค ดูดี damage เท่าไหร่เนี่ย โอเค เฮ้ย6.3 ล้านครับผม ว้าวเก็บลังด้วย โอเค เอ้าโอ้ยแคนเดียวกันโอ้โหลิปโป้เฮ้ย